สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องหนุกหนาน Channel นะคะ คุณครูคำพันธ์ ตุลากันนะคะ วันนี้จะพา FC ไปดูนาข้าวนะคะ ไปดูนาข้าว ดูนาข้าวที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือสวยงามมากเลยนะคะ นาข้าวของป้าจ่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นนาข้าวของป้าจ่อย สวยงามมากเลยค่ะ กำลังออกรวงนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นบ่อน้ำ ตรงนั้นก็จะเป็นข้าวของคุณครูคำพันธ์ ตุลากันนะ เดี๋ยวจะนำ FC ไปดูนะคะ ข้าวครูคำพันธ์ ตุลากัน ตัวนี้ตัดหญ้าออกจากนา จากคันนาเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว สวยงามมากเลยนะคะ ดูด้านนี้ที่ดูข้าวด้านนี้ สวยมากเลยค่ะ เนี่ยสวยมากเลยเนาะ ออกรวงสวยมากเลย แล้วก็จะด้านขวามือ สวยงามมากค่ะ ผลผลิตดีนะคะ ปีนี้ ข้าวในนาเรา ตรงนี้นะคะ คุณครูสำริด ตุลากันนะคะ ได้ ตัดหญ้า จากคันนาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดหญ้าให้สะอาดสวยงามนะคะ ให้สะอาดสวยงาม นี่ก็ข้าวคุณครูคำพันธ์ ตุลากันนะคะ แล้วก็ข้าวน้องสาว นาครูคำพันธ์ ตุลากัน แล้วก็ น้องเตือนใจบรรณานะคะ ก็เป็นที่น่าชื่นชมนะคะ เพราะว่า ข้าวออกรวง ออกพร้อมเพรียงกันดีมากเลยนะคะ จะสวยงาม น่าจะสวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูทางนี้ค่ะ ตามมาดูทางนี้ ตามมาดูทางนี้นะคะ น้องอาเซียนตามมาค่ะ ตามมาจะพา FC มาดูนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวครูคำพันธ์ ตุลากันนะคะ แล้วก็น้องเตือนใจวันนานะคะ เป็นนาของคุณครูคำพันธ์ ตุลากัน แล้วก็ น้องเตือนใจวันนานะคะ สวยงามมากเลยนะคะการลองออกรวงเห็นไหมคะ มองไปตาม
หมุนสิ
ทุ่งนานี้ก็จะสวย น่าชื่นใจนะคะ น่าอิ่มเอิบใจ เมื่อเราเห็นข้าว ที่อยู่ในนาออกรวง นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้ พระอาทิตย์กำลังจะ ตกดินนะคะ ตอนนี้ช่วงประมาณ ใกล้ค่ำแล้วนะคะ
หมุนนะหมุน
สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้น้องอาปูอาเซียนนะคะ มาด้วยติดตามมาด้วยหันหน้ามาหน่อยครับ สวัสดีครับหน่อยครับ สวัสดีครับ น้องอาปูอาเซียนมาเที่ยวทุ่งนาด้วยนะคะ ไป เราจะเดินชมขึ้นไปข้างบนค่ะ ไปด้านบนอีก เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย ถ้าเราตัดหญ้าออกจากคันนาแล้วเนี่ยก็จะ เดินสะดวก นะคะ โอ้ข้าวให้ผลผลิตดีมากเลยนะคะ ปีนี้ นะอิ่มอกอิ่มใจนะคะ แล้วก็มีความสุข ที่เราได้เห็น ผลผลิต นะของข้าวนะคะ ก็ หายเหนื่อยนะคะ หายเหนื่อย น้องเตือนใจก็หายเหนื่อย นะหลังจากที่ เห็นผลผลิต ของข้าวนะคะ น่าชื่นใจ น่าประทับใจมากเลย นะคะ สวยงาม อันนี้ก็นาชาวบ้านนะคะ ที่อยู่ ติดกัน เขาก็สวยสวยเหมือนกัน สวยเหมือนกัน เพราะว่าปีนี้ ฝนตก คือมีน้ำพอเพียงนะคะ มีน้ำพอเพียง ก็จะทำให้ ข้าวอุดมสมบูรณ์นะข้าวอุดมสมบูรณ์นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามเลย เป็นทางเดิน คันนาสองข้างทาง นะคะ สองข้างทาง ข้างบน จะสวยงามมากเลยนะคะ ก็จะมี หญ้าบ้าง แต่ว่า ข้าวสวยงามกว่า นะ สวยงามมากเลยนะคะ ตอนนี้เราจะนำ FC ขึ้นไปดูที่คลอง นะที่ด้านบน ถ่ายลงไปสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ นาข้าว สวยงามนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากเลยค่ะ ครูคำพันธ์มาดูข้าว เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ครั้งแรกข้าวยังไม่ออกรวง นะข้าวกำลังตั้งท้อง ยังไม่ออกรวง นะคะ ครั้งนี้ออกรวงเรียบร้อย เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นทางรถทางเกวียน นะสามารถที่จะข้ามจาก ฝั่งด้านบนนะคะ ลงไป หาเถียงนา ไปหาเถียงนาได้เลย ทีนี้จะพา FC ไปดู ด้านบนเขาทำอะไรกันนะคะ เสียงรถตัดหญ้า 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 นี่จะเป็น หนองน้ำ เป็นคลองน้ำนะคะคลองน้ำที่อยู่ด้านบน นาครูคำพันธ์ตุลากันแล้วก็นา น้องเตือนใจวรรณา จะไปดูนะคะว่าเขาทำอะไรกันอยู่ด้านบน มีครูสำริดตุลากันด้วยกำลังตัดหญ้า นะ ตามไปดู บรรยากาศท้องทุ่งนา เย็นสบายมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นร่มไผ่ ร่มไผ่ก็เย็นสบายมากเลย มาค่ะน้องอปูน้องอาเซียนตามมาค่ะ จะพา FC ไปดู นาข้าวที่อยู่แปลงด้านบน นะคะ นั่น ถึงแล้วค่ะ โอ้แปลงนี้ก็สวยมากเลยค่ะ อันนี้กำลังตัดหญ้า ตัดหญ้า สวยงามมากเลยนะคะ ข้าวกำลังออกรวง ข้าวตรงนี้น่าจะปลูกทีหลังนะคะ ปลูกทีหลัง คนสำริดตุลากัน กำลังตัดหญ้า อันนี้นาของ ป้าจอยนะคะอันนี้ปลูกข้าวทีหลังข้าวยังไม่ออกรวง นะคะข้าวยังไม่ออกรวง คุณสำริดตุลากันนะคะกำลังตัดหญ้า ไป เดินชมทุ่งนาด้านล่างอีกค่ะไป สวัสดีค่ะ หยุดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไม่ครูสำริดยังตัดหญ้าอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จ น่าจะทำให้เสร็จก่อน อันนี้จะเป็นต้นข้าวโพดนะคะ เราปลูกอยู่บริเวณคันนา นะเป็นการใช้พื้นที่ ให้เกิดประโยชน์ มากที่สุดนะคะ เครื่องสูบน้ำ ลุงแอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อยมากเลย อันนี้เป็นต้นหม่อนนะคะ ต้นหม่อนใบหม่อน เห็นไหมคะ ครอบครัวหลุกหนานของเรานะคะ ปลูกพืชหลายอย่าง นี่จะเป็นต้นหม่อนนะคะ ก็คือ เก็บไปขายนะคะ เก็บไปขาย ใบใหญ่มากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นรายได้ อีกทางหนึ่งนะคะ ที่ครอบครัวของเรา มีรายได้จากการเก็บใบหม่อนไปขายนะคะ เก็บใบหม่อนไปขาย แล้วก็จะมีการปลูกอ้อย นะปลูกอ้อย มาลูกมาอาเซียน ตามมาลูก เดี๋ยวพา FC ไปเที่ยว นะเที่ยวชมธรรมชาติ อันสวยงามนะคะ นี่ต้นหม่อน ต้นหม่อนต้นเล็กๆนะกำลังปลูก ด้านขวาก็จะเป็นป่าอ้อยนะคะป่าอ้อยที่เราปลูกในนา นะคะ ป่าอ้อยที่ปลูกในนา บ่อน้ำ ต้นไผ่ เที่ยวชมนาข้าวแล้วก็มานาด้วยนะคะ มาที่นาด้วย ถึงร่มแล้ว นี่ก็จะเป็นข้าวของคุณป้าดอกนะก็สวยงามมากเหมือนกัน เห็นไหมคะ ถ่ายภาพบรรยากาศท้องทุ่งนา มาค่ะ เดี๋ยวไป ชมนาข้าว เดินไปตรงนี้ได้ไหมคะ เดินไปตรงนี้ดีกว่า
ไปตรงนี้ก่อนตรงนี้มันมีทางไปอยู่
ตรงคัน ตรงนี้ตรงคันนาตรงนี้นะคะ ก็จะมีปลูกอะไรปลูก ต้นยูคา คือใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ลงมาเลยค่ะ ตามลงมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวออกรวงสวยงามมากเลยค่ะ ข้าวสีม่วงเนี้ย รวงข้าวสีม่วง สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะบรรยากาศ สุขใดไหนเล่านะคะ เท่ากับ ความสุขที่เรา อยู่กับทุ่งนา นาข้าว ที่เขียวขจีนะคะ รวงข้าว ออกพร้อมกันเลยนะคะ ดูดิ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นภาพที่ มีความสุขมากค่ะ อ่ะลูก เป็นภาพที่มีความสุขมากเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC มากนะคะ ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหนุกหนาน Channel นะคะ คุณครูพันธ์ตุลากันก็ต้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ